สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสายฝนทองปะเซ็นเนาะนะวันนี้สายฝนก็อ๋อนกก็ตื่นนะแล้วก็กินข้าวมาเดี๋ยววันนี้สายฝนจะไปซื้อโทรศัพท์นะอ๋อวันนี้ว่าจะไปซื้อโทรศัพท์ไอโฟน12มาซนะเดี๋ยวเ้าไปกันเลย ก่อนที่จะไปเบิ้งคลิปมื้อนี้ใส่ฝนมีเว็บดีๆสำหรับคนเล่ามาแนะนำนะทุกคนลินแล้วได้เงินแทบว,ว่าจะเป็นเกมสล็อตบานคาสิโนแล้วก็มีหลายๆเกมให้ทุกคนได้ลินขั้นตอนกับบรรยากาศเพลงเตทุกคนแอดไลน์ไปที่เล่าสี่าสมาัครฝากถอนเช้าสี่โมงลิ้นง่ายโอนไว้และเือถือได้ฝากถอนได้ทั้งบัญชีไทยและลาวอย่าลืมท้าว่าบ่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆมีกิจกรรมให้ทุกมื้อแอดไลน์ไปเลยเล่าสี่าตอนนี้ใส่ฝนก็เข้ามาหาแล้วนะทุกคน โอ้ยมีเยอะแยะมากมายอ,อันนี้เป็นโมเดลเขาเอาไว้สู้ซื้อเนาะอโอ้ยไอโฟนสิบเอ็ดไม่เอาอ่ะจะเอาสิบสองสีนี้เลิศสีนี้เลิศแล้วใส่โฟนเห็นแล้วสีฟ้าแปซิฟิกแล้วก็เขาเป็นรวอยอ่ะ เออดอกหลังจากซื้อแล้วก็ไปกินดันลาบป่าเข้าจะมาเปิดเลยจะเปิดนี่สมมติตั้งไอดีไอดีว่าทุกคนไเจอกันนาเลยเลิศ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 วาหอยู่ี่กราเป๋าคอมเทา ซื้อเรียบร้อยสิบสองยังสุ้สองโปรวะส่องโปรอันนี้โปรแม็กสวยอันนี้โปรแม็กอันนี้โปรพอาซองเครื่องเลยมานี่เครื่องเลยเป็นละใส่ใส่ัวมาซื้ออ่ะนะอี่างกาะให้กูเบาเนาะแล้วก็เครื่องนึงแล้วก็เสื้อเองเฮ้ยซื้อให้ตธอเองนี่กับพ่อละเอ้าแกะบุงเนาะเื้ออีเมะเดี๋ยวกับพ่อแล้วลองแกะบุงก่อนก็มันรวยอ่ะเนาะก็ซื้อไปทับทิมน่ะ ไอโฟน10อิไอโฟน10อิดเกินดี๋ยทิมแล้วเดี๋ยวนี่กำบับบลายนุ่ยแล้วใช้หมดไปลายนุ่ยเลยบ่ตัวนี้ก็บลายนุ่ยแหละอันนี้มันใช้ตัวนี้มันนานแล้วเก่าแล้วเลยเอาตัวใหม่มันเปื้อนน่ะเดียวซื้อตัวใหม่เลยมันเปื้อนน่ะเดียวซื้อตัวใหม่เลยตัวที่ขาดกันขาดซิทขาดซิทโถโอ้ยเหมาะสมก็ใส่ฝนมากเลยเง้ยยังให้ตกกระหออ๋อเปิดได้เปิดเลยบบบนี้ จะเอา512นะไม่ใช่ใช้512ไม่ใช่จะมาเปิดไอเบิ้งเนระกว่ายมากพี่ตกล้องมาละไอเบิ้งอย่างกว่าอุ้ยตัวนี้งามกว่าเปิดเลยป๋อตัวนี้เปิดเปิดก่อนเนาะฟาเด้อฟาเดออุ้ยขึ้นแล้ว嘛โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วตันี้ราคาไร ราคาติมสิบอ่อสี่หมื่นแปดพันสี่หมื่นแปดพันชเ่มาไหนสิบ้าล้านปลายบสิบ้าล้านปลายแม่ลนราคารต็มอ้สิ้าล้านถืออยู่กับสิบหกล้านปลายก็สิล้านปลายว่าอันนี้เขาลดพิเศษเนาะกุ๊ก๊กอ่านะทีนี่ไอเ้าก็ได้หัวซาดมันไอโฟนยิบสองมันแบบะมาบมีหูอยู่แล้วแต่ว่าพวกมันยังก็แถมให้พิเศษเนาะ ตอนนีก้กำลังให้เราเปิดเพลงให้เนะซื้อสองห่วยในรุ่นเท่าไหร่รุ่ให้นราลาเลยว้ายแต่เลยเอาสองห่วยเุนไปได้ไหเอาสองหวยเลยเอาอยู่สามสองเอาามเลยเอาแบบเปลี่ยแบบนเปลี่ยนไออดียันเพราะว่าเขามีไอดีเาวันเอาวันคนขายคือแบบนี่อ่ะ อตอนนี้ว่ได้อันว่ได้เบิ้งโทรศัพท์พได้เบิ้งคนตอนนี้กำลังเปิดเครื่องเนาะเอาสองหน่วยเปิดได้เลครอบจะได้สองในใจจะได้สองจะได้สองหน่วยเลย นี่ก็คาดเลยต่ว่ามันใหญ่โพดสมุดในศพตุกของใหญ่นะสมุดโขศบของเล็กๆโขจับสบายๆตัวเก้าก็ทิมหนักไปฟาดสืหัวมาตเก้าก็มันเปื่อนเนาะเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่หลังจากซื้อไปแล้วก็เก็บซื้อข้าวสารมาไว้ให้ มอมีกับไข่ซื้อมีแล้วกับกับไข่เพื่อโทรศัพท์หน่อยเดียวนะจะกินไข่เมื่ปีนึงกินไข่กับมี่ไข่กับมีไข่กับ,กบ,กบมีโอเคบ่กโอ้โหเดี๋ยวจะมาจะมาเรือนให้เบิ่งก่อนนะเพื่อแบบกุบกิบเลื่อนมือมากรือถ้าไปส่งมันซอดมือ,อไอโฟนสิบสองซอดมือนะอ๋อไม,ม,ม,ม่เนไรบรรดาบรนดาเดี๋ยวไปลองกองก่อน มันคือกองบัดาลโอ้โห,โหน่าสดมากเลย,ย,ท,ยท้บโมเี๋ยวกถ่ายกจักรภาสองภาพแล้วเปิดสดทนน้อคอย้ไหมอ๋อยสงห้าบทเียนนี้โซร่โรอยส่งห้าคน,นเรากำลังเซ็ตเครื่องให้อยู่ วาสนาอีทองลาเป็นนี่เป็นสิ่งแล้วบ้านจะเอาหน่วยหนึ่งบอกคนสิซื้อให้เอาบอกแล้วก็เป็นนี่จ่จัยให้เศษหนึ่งเลยอ่าสี่ล้านเก้าแสนเก้าสิบพันซับน้อยเก้านะประมาณจะเดือนแบบสี่สี่เดือนเนาะเดือนประมาณเออสี่เดือน ซื้อน้ยวยเก่าในซีเดือนเดือนที่ห้ามาซื้อเอเอโน้ยเก่าไอโฟนสิบเอ็ดเนาะไอโฟนสิบสองเออประมาณสี่เดือนแล้วมาซื้อไอโฟนสิบสองโอ้ถ้าไม่รวยจริงก็ทำไม่ได้อ่ะหนอพูดไปแล้วก็อ่ายเจ้าขออเป็นอย่างไรฟ,ฟนจะมาหาซื้อหานี้เพราะว่า,วาบริขาบริการดีแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะถ้าเป็นสอง ส่วนมันซื้อสองหัวแล้วก็ซื้อดี๋ยวไอนจะให้เบิรงบรรยากาศหานเนาะยังจากหน่วยโทรศัพท์ไปเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ยังจากหน่วต้องได้สร้างมากกว่าบอกว่าจะเป็นต้องสั่งมีอยู่ในหานเลยไอ้ไข่ที่ว่าอยากมาซื้อโทรศัพท์ iPhone 12เนาะอยู่ที่หานไอนิวดงโดเนาะเดี๋ยวใช้เบิรงบนบรรยากาศหาน ราคาเยอะแยะมากเลยอบมมีของอแถมปะแถมยังแน่นนสีได้ได้ขายดีกว่ามูเป็นสีนี้เลยเราเอาเมลเก่าก็าได้บอสีนี้ฮานาแบบนั่นแม่ไผ่ไไที่ว่าไซส์แล้วเขาฮูลล้เลยว่าเป็น iPhone 12นะแบบสีอื่นมันคือคือ,ค,อคือกับสีแดงนะเพราะว่าสีนี้ก็ยินดีมาเป็นสีนสีเลยเลออ๋อ,อ <laughs> ตอนนี้ก็ซื้อเรียบร้อยนะแล้วก็โอนเงินเรียบร้อยธรรมดาตัวนี้ขาย4ีเซนกาแต่ว่าใส่ผลซื้อและแถมให้พิเศษเลยตัวนี้ว้าวหัวสักสาววัดเนาะพิเศษสุดๆเลย Thank you สากสาวอ่โอ้ยใส่เคสแล้วเทุกคน <c oughs> ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะ ใส่สิบวเสมกระลูกล้หน้าคืมโอ้ยใส่เคสแล้วเรียบร้อยเอ๊ะหน้าคือมืองเดี๋ยวสุกจะมาลินอีกเธอนึงใายแล้วบ่ะโอ้ยนี่อาแสงขึ้นก่อนโอ้ยโอ้ย,อยกรุบกริบมากเลย เตือที่ติดเวลาอันโมงหันหน้าจอีกจะม่เห็นเดี๋ยวจะมันไทยหูกก่อนเฮ้ถ้ใส่กล่องก่อนนะทุกคนใส่กล่องมันต่อใน ก็ยิงงกิงก็เป็นของแถมนะท,ที่แถมเบอร์เดอ้อ